จ้า มานี่ลูกมานี่
ขึ้นไปลูก
เอาไม่ยังอ่ะนะ อุ้ย
เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้ายตะกอนว้าย ตะกอน เจ้าเฮ็ดเอียของเจ้า ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ อ๋อบริก
ใช่ค่าพักกูได้พันหนึ่ง
ฮึบ
ได้ค่าพักอีกแล้วเลยพันหนึ่ง
นาฬิกา
นาฬิกาพร้อมโดดบางๆว่าจะเบิ่งหยังเลยยงล่ะ ห้องใหม่คือลงเลย
ฮึบ ข้าวเหนียวมานี่ข้าวเหนียวมานี่โอ้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ก็เดี๋ยวบอกว่าเป็นเรื่องบอก
ข้าวเหนียวยังดีนะ เฮ้ย
เก่งคือว่าน้ำเป็นแต่ว่า
ข้าวเหนียว
เฮ้ย ไม่เด้อไม่เด้อ
ข้าวเหนียว
เอากับพ่อตอน
เอาอีสานอีสานตกน้ำ อีสานตกน้ำ อีสาน มึงลงไปหาพ่อมึงยัง เหนื่อยจริงๆมึงมาข้าวเหนียวมันกับมวนอีสวยมันกับมวน
เออเออ
เอาออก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 อีสวยออกอีสวยออก อีสวยออกกอง
ไปออกฟ้อง
อีสวยออก
แม่มันเนี่ย ต้องเขา
ย่าจะเอาไว้บ่ล่ะสามตัว
ปักไฟเร็ว
อีสวยอีสวยอีสวยยายยายยายจับไปจับไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปักปักปักคันแทกมาดิ
ปักหัวกันแล้วปักหัวกันแล้ว
โอ้ยปักแม่มันก็จะเอาหอนขึ้นเออเอาขาขึ้นฟ้าจะเออ พอแล้ว เขาเมื่อยแล้ว
โอ้ย เมีย ฝากมานี่ที่ลูกเอาอีสากไปใส่วะ
ไปใช้ เอ้าอันนี้รุดบ่ เชือกมันไปใส่ เอาพาพากันรุด อยากจะมา ป้าเก่งก็เปลี่ยนเป็นเก่งเลย เก่งระวังอันเตาเอ้ยระวังอันไม่เด้อ โดดหัวตัวบ่ได้ดิเก่งมันมีขอน
โอ้ยเลิกเลิกเลิกแบกมาดิเลิก
นั่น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 
คือเลิก <laughs> กอดคอกูดู เราว่ายน้ำแข่งกันลูกไปไป
เลยประกาศลูกเห็นปะ
ไป ว่ายน้ำเร็วมาก โอ้โห ว้าวอีสวย มึงโดดลงมาหาพองบ่ อีสวยโดดใจ แม่
มาเร็วลูกเร็ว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  เก่งมันสิขึ้นได้ปะเก่ง
อีสวยโดดใส่ อีสวยโดดใส่หน้า
ว่ามันสิขึ้นได้กันว่าน่ะ
ให้มีมองคืนอยู่แม่ โอ๊ย
โอ้ยเขาสวย คนท่านได้อยู่เก่ง
พอแล้ว
ขึ้นไปลูก
อุ้ย มันสิตายน้ำนะเจ๊มันสิเหมือนแห้งมามาพ่อแล้วลูกไป
ขึ้นไปลูกขึ้นไปขึ้นไปพอแล้วพอแล้วเลิกเล่นลูก
มาลูกมามามาหายายมาพอแล้วลูก
ไม่โดดแล้วไม่โดดแล้ว
มามามามันมีเชือกปะเก่ง
นี่
มาลูกมามามาพอแล้วพอแล้ว
ไม่มี
สวยเมื่อยละ แต่ว่าให้มันเมื่อยแน่หั่นล่ะว่าหันมันห่าวค่ะโคตร ไปกินหญ้าไปก่อนไปอีกแล้ว
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไปลูกขึ้นไป โอ้ยบังเขาเดียวเดี๋ยวอย่าลงมาลูกเดี๋ยวป้าดีสวย
ลงอีกแล้วกำลังสิลงอีกเลย สวยพอแล้วสวย สวย มันบ่มีอะไรบ่นั่นน่ะ
ขอพักกินข้าวใบข้าวใบหญ้าหน่อยนะ ขอพักกินใบข้าวใบหญ้าหน่อย
แม่มันเนี่ย ลูกกูก็ลงทุนแต่ว่า สวยเอ้ย
ดูกินข้าวกินหญ้ากัน ป๊าดสวย สวยคือมอมเด้อ
มาเร็วมาเร็วลูกมาเร็วขึ้นปากเร็ว มาเร็วข้าวสวยข้าวเหนียวเร็วลูกมาเร็วขึ้นปากเร็ว มาเร็ว มาเร็วลูกโอ้ย ขึ้นปาก ตามมาโอ้เจ็บ เจ็บ เออขึ้นปากขึ้นปากเออดันดักขึ้นดันดักขึ้น หูตรงนี้ลึกมากเลย หูลึกมากเลย สากไม่ลงนะลูก สากไม่ลงนะลูกสากไม่ลงสากไม่ลง เปิดออก
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ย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 นั่นนั่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยายเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้ายตะกอนว้าย ตะกอน เจ้าเฮ็ดเอียของเจ้า บ่เห็นว่ามันเป็นหยา เข่าเพื่อน มันเมือน โทรศัพท์ล่ะ
ฝากไอ้แม่ไว้แม่ไม่ถ่ายรูปปะ
โทร ตะก้อน
เออนี่เข่าพ่อฉัน
โอ้ยมาเขาเดียวตัว มันตัวมันเมือน ตีลังกาทวน ท่านท่าน โอ้ย ตีลังกาทวนเอารถเมื่อกี้ดิ
ในใจเขาคือ
พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เฮาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่าคลิปนี้บอกตรงๆว่าเมียแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยพี่น้องครับแบบว่าคลิปนี้มันสุดอีหลีคันมักคลิปนี้เด้อครับอย่าลืมแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำให้เพิ่นได้หัวน้ำพี่น้องเด้อสาสาธุเห็นอย่างว่าไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาเด้อเด้อไปปิดกล้องปิดกล้อง เออแอบยิ้มบ๊ายบาย
ไม่สวยปาติเอา